ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสี่สิบหกนะคะ เนี่ยเราก็มายามบอกหนูกัน ดักหนูไว้ตรงป่าข้าวนะคะ เป็นป่าข้าวเล็กๆนะคะ อันนี้หลังแรก ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด ได้หลังไหนแล้วจะถ่ายไว้นะคะ ในที่สุดเราก็เดินมาเจอหลังแรกนะ หลังนี้นะคะ ตัวแรก เดินมาตั้งนานคิดว่าจะไม่ได้ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปใกล้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันเห็นเราแล้วมันจะดิ้นหลุดนะ เดี๋ยวยังไงเราจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ตัวแรกของเราได้มาแล้ว เดินมาแบบยามมาอย่างเยอะ แบบไม่ไม่ตื่นเต้นเลยอะไรแล้ว เพราะเพราะว่าคิดว่าไม่ได้หนูแน่ๆเลย แล้วมาเจอหลังนี้ หลังแรก ตัวแรกไม่ใช่หลังแรก ตัวแรกที่ได้ตัว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูไปเรื่อยๆ ทุกคนคือเราต้องถ่ายให้ดูไกลๆแล้ว เพราะว่าเราเราเห็นหลังนี้มันดิ้นนี่นี่หลัง หลังไหนวะหลังนี้หลังนี้หลังนี้มันดิ้น เราต้องเข้าไปจัดการมันก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายไปจัดการไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะขาดนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกที นี่นะคะ ได้มาแล้วเรียบร้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายหลังถัดไปกันดีกว่า เราเจออีกหลังนึงแล้วทุกคน แต่ว่ามันอยู่ อยู่ข้างล่างนู่นแหละ นู่น เห็นไหมอ่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย นี่ตัวหนูอยู่ตรงนี้เลย มันจะตกน้ำแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปเอาก่อนนะคะ ได้มาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บหลังต่อไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่กี้ลืมถ่ายสรุปนะ เพิ่งมาถึงบ้านก็เลยนึกขึ้นได้ว่าต้องอันนี้ ก็เลยจะถ่ายสรุป
ของผมนี่หายไปสองสองหลังนะตามไม่ได้ปลาข้าวมันน้อย ไม่รู้ไปไหนครับ ส่วนแฟนหายไปหลังนึง
ใช่ของหนูหายไปหลังนึง หลังตรงที่ป่าสระ เอ้ย ตรงขอบสระ
นะครับ อันนี้เอามาลุ้นเอามาลุ้นวันนี้เอามาลุ้นตัวสวยครับ นานๆจะได้
ใช่ สาม สี่ ห้า ตัวเล็ก
ตัวใหญ่
หก
โอ้ตัวเลยครับ
อืม ตัวคู่ใหญ่อะหนูป่าเนี้ย หกตัวละ เจ็ด แปด ไม่ดัดแล้วล่ะ มันเบี้ยวละ เก้า
ท้ายเอาให้ดันมา
โอเค สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อันนี้ก็พร้อมพร้อม
ใหญ่มากอะ
เออ แต่ผม ตอนนี้แหละที่มันเกือบจะเข้ารูแล้วอ่ะ
เอาไอ้แปลงฮะ ไอ้แปลงนี่ว่ะ หนูแพงไอ้ไม่ใช่ว่าหนูคุกใหญ่ว่ะ
สิบสี่
หมดแล้ว
สิบห้า
เอ้ยยัง <laughs> หลงหลง สิบหกสิบหกตัว
สิบหก เอาแล้วไอ้แปลงเตี้ยไปไหนแล้วล่ะ
ไอ้แปลงเตี้ยมาจากทีแรกแล้วครับ
เอาอยู่นี่อ่ะ เฮ้ย ตัวสุดยอด กี่ตัวนะ สิบหก
สิบหกตัว
โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปเลยค่ะ